หงส์แดงปิดดีล อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ เซ็นสัญญา ห้า ปี สื่อต่างประเทศรายงานข่าวกีฬาวันนี้ว่า สโมสรลิเวอร์พูล บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ ยอดนักเตะของไบรตันแล้ว ทั้งนี้ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา หงส์แดง ได้เจรจากับนักเตะและในที่สุดก็บรรลุข้อตกลงกับทั้งผู้เล่นและสโมสรไบรตัน โดยคาดว่าจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้ และเขาจะมีสัญญา ห้า ปี ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด จากรายงานข่าวกีฬาวันนี้ของฟาบริซิโอ โรมาโน ระบุว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าฉีกสัญญาของแม็คอัลลิสเตอร์ ราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์หรือ สองพันห้าร้อย ล้านบาท และสื่อระบุว่าดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ จะเข้ารับการตรวจร่างกายพร้อมเซ็นสัญญาในอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้า